ห้า วิธีที่เราสามารถจับภาพหน้าจอมือถือ Realme หรือมือถือ OPPO ได้นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้มีวิธีไหนบ้างมาดูกัน วิธีที่หนึ่งที่เราสามารถทำได้กับมือถือทุกรุ่นก็คือกดปุ่มลดเสียงกับเปิดลงไปพร้อมกันป้าบแบบนี้เนี่ยเป็นการจับภาพแบบแบบแบบรุ่นเก่านะ จะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือทำได้กับมือถือทุกรุ่นนะครับ ส่วนวิธีที่สองเป็นวิธีง่ายนะครับ ที่เขาใช้ตอนนี้ก็คือวางสามนิ้วที่หน้าจอแล้วลากลงปั๊บแบบนี้ อ่า ก็เป็นการจับภาพหน้าจอเหมือนกัน ส่วนวิธีที่สามนะครับ เราจะต้องลากหน้าจอลงแบบนี้ แล้วเลือกตัวเมนูตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าของใครยังไม่มีให้กดเพิ่มเข้ามานะครับ มันจะมีคำว่าจับภาพหน้าจอเห็นไหมอ่า โอเค ถ้าของใครมันยังไม่มีนะครับ ให้กดจุดสามจุดตรงนี้นะ นะครับ แตะแล้วก็ตั้งค่าแก้ไขตัวนี้ เราสามารถเพิ่มเข้ามาได้ครับ แต่ถ้าของใครมีแล้ว อ่า มันก็จะโชว์ ถ้ายังไม่มีก็กดเพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มลักษณะแบบนี้ โอเค จากนั้นลากลงมาปุ๊บนะครับ เราก็สามารถสั่งปั๊บจับภาพหน้าจอได้เห็นไหมโอเคนะครับ ต่อมาวิธีที่สี่การจับภาพด้วยเสียงครับ เราสามารถใช้ Google สั่งจับภาพได้โดยการกดแชร์แบบนี้ แล้วพูดคำว่าจับภาพหน้าจอนะครับ เนี่ยภาพหน้าจอก็ถูกจับเรียบร้อยแค่นี้ อ่า นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ วิธีที่ห้าทีนี้เป็นวิธีที่เราจะใช้เปิดเมนูพิเศษขึ้นมา การเปิดเมนูพิเศษจะยากตรงครั้งแรกนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่าช่วยเหลือลงไปนะครับ มันจะมีเมนูช่วยเหลือนะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดเมนูช่วยเหลือตรงนี้ได้สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องปุ่มเปิดพังปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงมีปัญหา เปิดเมนูนี้นะครับ จะช่วยช่วยได้เยอะเลยนะครับอ่าโอเค พอเราเปิดขึ้นมาก็จะมีเมนูตัวนี้ครับแตะเข้าไป เราจะเห็นว่าจะมีคำสั่งเยอะ เราสามารถจับภาพตรงนี้ได้ป้าบเข้าไปเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการจับภาพหน้าจอของมือถือ OPPO มือถือ Realme นะครับ ที่เราสามารถทำได้ทั้งหมดอยู่ ห้า ขั้นตอนด้วยกัน หรือ ห้า วิธีนะ อ่ะ โอเค ก็มาฝากกันนะครับ อันนี้ภาพที่เราจับมา โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ